สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะใครอยากเข้าบ้านนะคะอย่าลืมแอดกันเข้ามาได้นะคะบ้านฟรีนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินนะคะก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของงวดก่อนเนาะเพราะแอดมินลงแค่คลิปเดียวนะคะใครอยากเข้าบ้านก็เข้าไปเลยนะคะเป็นมีแนวทางฟรีให้นะคะมีทุกแนวทางนะคะ แอดมินให้เด่น2แอดมินก็เจาะไม่เข้า82เสียดายมากแอดมินให้เด่น7แอดมินก็เจาะไม่เข้าแต่มาตัวแปลงล่างชุดกัน67นะคะเข้าล่างก็ได้เฮกันไปเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะตารางของเราก็เข้านะคะนะ67นะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะของวันนี้กันเลย สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี8 5 2 1 7 0นะคะแอดมินให้เด่นไปที่9กับ7นะคะเด่น9กับเด่น7นะคะ9 7นะคะตามได้นะคะมี79แล้วก็76ไม่น่าจะมาแล้วนะทุกคนเนาะ76กับ79เพราะงวดก่อนเข้าแล้วนะคะ เด่น9นะคะก็จะมี90 92 95นะคะ สำหรับเด่น7นะคะก็จะมี70 72 75นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี50 53 25 37นะคะ แปลงล่างนิดหนึ่งนะทุกคนใครชอบตรงๆก็จับตรงๆไปเลยนะคะแปลงล่างก็แปลงล่างนิดนึงนะคะสำหรับ3ตัวนะคะก็จะมี2 8 5 953 729นะคะ แล้วก็409นะคะ3ตัวเนาะเห็นไหมพี่ยองเห็นทุกตัวไหมตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น70 95 50 53อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น75นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า